โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่หลาวแชนเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยท่าทางนะครับไทยมีท่าทางหลุดมาในส่วนเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับท่าทาง Rampage สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะครับจะอยู่ตรงไหนยังไงนะครับหลายคนยังไม่ได้ดูท่าทางตรงนี้นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบละเอียดเลยนะครับผมนะแล้วก็รีวิวกิจกรรมใหม่กันด้วยนะครับผมมานะเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยมันอยู่ในห้องแต่งตัวนะครับแล้วก็เข้ามาที่เอ่อท่าทางนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับย้ำว่าข้างล่างสุดเลยมันจะเป็นแถบสีน้ำเงินแถบสีฟ้านะครับผมน้ำเงินเนาะไม่ใช่ฟ้าดิ <laughs> น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินจางๆนะครับผมอ่ะเป็นเอ๊ะเอ้ยน้ำเงินละถูกละนี่มันจะอยู่ข้างล่างสุดเลยเป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับนี่ อ่าจะเป็นท่าทาง Rampage สองพันยี่สิบสอง เลยหลายคนยังไม่รู้นะครับสำหรับท่าทางตรงนี้เนี่ยก็คือมันยังล็อกอยู่นะครับมันล็อกคืออะไรเหมือนแบบว่ากิจกรรมมันยังไม่เข้ามาแต่ว่ากิจกรรมเนี่ยเหมือนมันหลุดมาในเซิร์ฟก่อนนั่นเองนะครับผมนะเซิร์ฟนอกนะพี่ยังไม่ไปดูนะครับว่า มันมีในเซิร์ฟนอกหรือเปล่านะแบบแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือมันมาในเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับนี่เห็นปะ นี่เขียนชัดเจนเลยนะครับว่า Rampage สองพันยี่สิบสองนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูใหม่นี่ เป็นแถบสีน้ำเงินด้วยนะครับโอ้โหอย่างเท่นะครับดู โอ้โหดาบอย่างเท่แล้ว skin ดาบมันเป็น skin ของอ่าคาตานะ Rampage ด้วยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูด้วยคลิปนี้ว่าคาตานะ Rampage เนี่ยเป็นยังไงมีรูปแบบอะไรกันบ้างเป็นกิจกรรมแบบไหนนั่นเองนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับอ่ะดูเต็มๆได้ไหมอ๋อยังดูไม่ได้นะเพราะว่ามันยังไม่เปิดใช้งานนะเพราะว่ามันล็อกอยู่นั่นเองนะครับหลายคนอ่าบางคนยังไม่ได้รู้เออบางคนยังไม่รู้นะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับในส่วนท่าทางตรงนี้จะอยู่ข้างล่างสุดเลยเราปัดลงมาข้างล่างสุดนะครับมันก็จะเจอเองนะครับสำหรับท่าทาง Rampage สองพันยี่สิบสองนั่นเองนะครับผมทีนี้ข้างในมันเป็นยังไงมาตามพี่มาดูครับเดี๋ยวพี่พามาดูมันจะอยู่ในส่วนห้องแลบตรงนี้นะครับผมเนี่ยกดเข้าไปห้องแลบปั๊บ อ่ะเข้ามาในห้องแลบนะมันก็จะมีอันใหม่เด้งขึ้นมานะครับเป็น Hyperbook เรากดเข้าไปเลยปั๊บนี่มันจะมีเลือกสองอันครับผมเราก็เลือกอันที่ Hyperbook Rampage นะครับ Hyperbook Rampage กดเข้าไปเลยนี่จากนั้นรอสักครู่ครับผมอ่าทีนี้เรามาดูทีละอย่างกันเลยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นรางวัลของกิจกรรม Rampage สี่จุดศูนย์ ทั้งหมดเลย นะครับก็จะมีในส่วนกระเป๋านะครับนี่เอฟเฟกต์สองสีสองเอฟเฟกต์ด้วยดูอย่างสวย นะครับแล้วก็จะมี skin ระเบิดไอ้อย่างเท่เท่จัดๆบอกเลยว่าเท่จัดๆนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องศพเอฟเฟกต์สองสีเหมือนกันดูตอนมันเปลี่ยนนะนี่เป็นไงอย่างเท่นะครับแล้วก็จะมี ice wall สองสีสองเอฟเฟกต์เหมือนกันครับผมดูดีๆ ฟึบนี่เป็นไงเฮ้ย เท่จัดบอกเลยว่าเท่จัดแล้วก็ทีเด็ดของเราดาบคาตานะครับดู นี่แหละดาบคาตานะดูใกล้ๆดูใกล้ๆเป็นไง โอ้โหดูตอนนั้นเปลี่ยนสีดิ อย่างเวอร์นะครับอย่างเวอร์เลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็น skin ปืนทอมสันนะครับอ่าค่า stat ก็คืออัตราการยิงบวกหนึ่ง magazine ลบหนึ่งนะครับเจาะเกราะบวกถึงสองกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ skin ปืนทอมสันกระบอกนี้นั่นเองนะครับแล้วก็อย่างต่อไปนี่ที่หลายคนรอคอยมันมาอยู่ตรงนี้ครับ มันมาอยู่ท่าทางตรงนี้เห็นไหม อยู่ในคัมภีร์หน้าที่เจ็ดครับนี่เป็นท่าทางตัวนี้ท่าทางเดียวกันเลยนะครับย้ำว่าท่าทางเดียวกันเลยนะครับท่าทาง Rampage สี่จุดศูนย์ ตอนนี้ก็คือหลุดเข้ามาในส่วน กล่องแต่งเอ้ยห้องแต่งตัวนะห้องแต่งตัวของท่าทางเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่าทาง Rampage สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยโอ้โหเท่จัดจัด บอกเลยว่าเท่จัดจัดนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นอ่าเป็นคัมภีร์หน้าลับนะครับหน้าลับเหมือนแบบว่าให้หาโทเค็นอะไรสักอย่างนะครับเพื่อจะมาปลดล็อกประมาณนี้นะครับเพื่อจะมาปลดล็อกนะครับอันนี้ก็คือมันเป็นแบบนี้มาเลยนะครับตอนนี้พี่ก็ยังอธิบายไม่ถูกนะเพราะว่ากิจกรรมมันยังไม่มานะครับน่าจะมาช่วงกลางๆเดือนนี้นะครับหรืออาจจะเป็นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็ได้นะเพราะว่ากิจกรรมใหญ่เนี่ยตามแบนเนอร์โลโก้เนี่ยก็คือมันมาวันที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าเดือนนี้เลยยี่สิบห้ามิถุนายนนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบไหนรูปแบบยังไงเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้แบบเต็มระบบแน่นอนกิจกรรมอะไรมาใหม่ๆหรือว่ากิจกรรมอะไรบั๊กยังไงนะครับพี่อัปเดตให้ทุกกิจกรรมไม่ต้องห่วงครับผมไม่ต้องห่วงนะครับทีนี้หลายคนก็งงว่าพี่แล้วอีกหน้านึงมันคืออะไรนะครับอีกหน้านึงก็จะเป็น Rampage Book Rampage Book เนี่ยให้พี่เดาน่าจะเป็นกิจกรรมของฟรีนะนะเป็นไอเทมของฟรีก็จะมีแผ่นเสียงนะแผ่นเสียงเนี่ยส่วนมากเป็นของฟรีใช้โทเค็นมาแลกเอานั่นเองประมาณนั้นนะครับเขาบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าใช้โทเค็นเพื่อปลดล็อกเนื้อหารับของรางวัลเหมือนว่าต้องเราต้องหาโทเค็น Rampage มาแลกของรางวัลประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี skin ระเบิดนะครับนี่เป็นไงอ่า skin ระเบิดสวยๆเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ Airboard Effect ประมาณนี้สวยจัดบอกเลยว่าสวยจัดๆเลยนะครับแล้วก็จะมี skin มอไซค์ อ่าโคตรสวยเป็นไง อันนี้ก็จะรวมทั้งหมดของกิจกรรม Rampage นะครับก็แยกออกเป็นสองส่วนด้วยกันก็จะมี Hyper Book Rampage นะครับอันช่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นของเติมหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับต้องรอดูเนาะนะครับพี่อันนี้พี่นำข้อมูลมาให้ดูเฉยนะครับแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็น Rampage Book น่าจะเป็นของฟรีนะเพราะว่ามันเป็นแบบยังไงอะ ดูเถอะดูของรางวัลเหมือนจะเป็นของฟรีอ่ะเออ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่เดา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าหน้าเนี่ยเป็นของฟรีนะครับผมส่วนฝั่งซ้ายมือน่าจะเป็นของเติมประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูนะครับส่วนชุดในตำนานนะครับก็ยังไม่เปิดนะครับต้องรอชุดเข้ามาในส่วนกิจกรรมตู้กาชาก่อนน่าจะเป็นตู้กาชาห้าเหรียญไม่ก็สามเหรียญก็ต้องรอดูสำหรับชุด Rampage สี่จุดศูนย์ นะครับไม่รู้ว่าชุดไหนจะเป็นชุดฟรีนะครับน่าจะมาสี่สีเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับก็จะมีสี่สี อ่าซีซั่นก่อนเนี่ยมันเป็นชุดเต่าปะที่ชุดฟรีสีเขียวเนาะชุดเต่านะครับแต่ซีซั่นนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันบอกไม่ถูกนะครับว่าชุดไหนจะเป็นชุดฟรีนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละส่วนกิจกรรมที่ยัง bug อยู่นะครับหรือว่าใครหาย bug แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ rank วางระเบิดนะครับนี่เลยนะครับ Booyah ยังไงแต้มก็ไม่ขึ้นนะครับนี่ Booyah เก้าครั้งต้อง Booyah เก้าครั้งถึงจะได้ในส่วนคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับแต่ว่าบางคนเล่นไปแล้วเหมือนพี่เล่นชนะไปแล้วยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับเออ bug มาหลายวันแล้วนะครับผมตั้งแต่เปิดกิจกรรมวันที่สิบละนะครับยังไม่ได้เลยนะครับโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็เล่นง่ายๆนั่นแหละนะส่วนกิจกรรมอื่นมีอะไรบ้างที่จะอัปเดตอะพี่ดูก่อนนะ กิจกรรมที่น่าสนใจมีอะไรบ้างนะครับเออพี่ขอบอกนะครับขอประกาศอีกนิดนึงสำหรับเรื่องของการ stream แจกเพชรนะครับพี่มี stream แจกเพชรทางเพจแล้วก็ทาง TikTok นะครับสองช่องทางเลยพี่ stream พร้อมกันด้วยนะครับหรือว่า ถ้าวันไหนว่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะ stream สามช่องทางเลยนะเพราะว่าพรุ่งนี้น้องๆก็ต้องไปเรียนนะครับน้องๆก็ต้องไปเรียนพี่อาจจะ stream ตอนบ่ายๆเย็นๆนะครับแล้วก็แจกเพชรแจกเพชรพี่แจกสดเลยนะไม่เชื่อไปถามคนใน stream ได้เลยนะครับพี่แจกสดในในใน live stream เลยนะไม่เห็นกันเลยว่าพี่แจกจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็ดหัว เอ้ยเจ็ดคิวนะครับได้ที่หนึ่งเอาเพชรไปเลยพี่ยินดีแจกครับผมใครทำได้ ก็เอาไปเลยนะพี่แจกอยู่สอง สองรูปแบบนะมีสาย ไฮไลท์แล้วก็เชิงตึงนะครับมีสองรูปแบบเกมนะครับพี่เตรียมไว้หมดละใครที่อยากได้เพชรก็สามารถเข้าไปดู stream พี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ TikTok ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับโอเคเนาะใครสงสัยอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ